อ่าอัปเดตสินค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพรวนดินแล้วก็ยกล่องนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นมิตซูบิชินะคะ เอส อาร์ วี สี่ วี เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบนะคะ สองเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นนิยมเลยนะคะ ส่วนรอบโรตารี่นะคะ จะปรับได้สามระดับเลยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นระดับที่หนึ่ง แล้วก็ว่าง สอง สาม นะคะ อันนี้สีเดิมๆทุกคันนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ สภาพเพิ่งลงจากตู้นะคะ ดูแบบนี้ก็คือรู้แล้วนะคะ ว่าสวยนะคะ อันนี้เราจะให้ดูแค่คร่าวๆนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ทางร้านเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปเช็คเอง ก็จะมีราคาส่งให้นะคะ หรือว่าพ่อค้าจะตัดเอาไปขายก็ได้ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ โอ เอช วี นะคะ เจ็ดแรงนะคะ พอทดกำลังค่ะ อ่า คันนี้ก็จะเป็นยันมา ราคานะคะ เน้นโทรมาคุยนะคะ นี่ก็จะเป็นยันมา ยันมานะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นยันมา พี อาร์ ที หกศูนย์ ค่ะ นี่ สีสวยนะคะ นี่พวกนี้ก็เป็นรุ่นนิยมนะคะ เอ็ม เค เจ็ด แอล แล้วก็ชิบูร่าหรือว่าชิบาอุระนะคะ ตัวนู้น ตัวนู้นก็เจ็ดแรงนะคะ แล้วก็อิสกิแลนมินิห้าห้าค่ะ นี่อิสกิห้าร้อยก็ห้าแรงนะคะ บางตัวนะคะ ก็สามารถถอดโรตารี่ไปลากสาลี่เล็กๆได้นะคะ หรือว่าใส่หัวหมูไถก็ได้ค่ะ บางตัวก็เอา เอาไปใส่หัวหมูไถไม่ได้นะคะ แบบตัวนี้มันก็ถอดโรตารี่ไปลากสาลี่ไม่ได้นะคะ ถ้าใครเน้นพรวนดินยกล่องก็แนะนำเลยค่ะ ศาสตร์ดีศาสตร์แรงนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ร้อยต้นๆนะคะ นี่ แล้วก็มิตซูตัวนี้ แล้วก็มิตซู เอ็ม เอ็ม ห้าห้า ค่ะ แบบตัวนี้ก็จะเป็นห้าแรงครึ่งนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบสายพานมานะคะ แล้วก็รุ่นหลังเต่าก็มีนะคะ หลังเต่าจะเป็นเครื่องของคูโบต้านะคะ หกจุดสอง แรงค่ะ ใบพรวนจะเป็นใบโพนะคะ ตัวนี้สามารถพรวนดินแล้วก็พรวนย้อนทางได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโอบดินก็ได้ค่ะ นี่โอบดินก็จะเป็นคันนี้ค่ะ จะเป็นของคูโบต้านะคะ คันนี้ก็สิบแรงเลยนะคะ สามารถใส่ชุดพรวนดินยกล่องได้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ แอดไลน์เปิดกล้องมาดูรถได้ค่ะ คุยรายละเอียดนะคะ จะได้มั่นใจนะคะ ร้านจะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น อีสกิแลนด์มินิห้าห้าเหมือนกันนะคะ นี่ สียังไม่ได้ล้างคือสวยมากค่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นยันมา เอส อาร์ หนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู เอ นะคะ เดี๋ยวก็จะมีรถลงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สอบถามเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ ตัวนี้สิบแรงครึ่งเลยนะคะ ฟังก์ชันครบๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ถือว่ายางยังสวยอยู่นะคะนี่ แล้วก็ดีเซลนะคะ ดีเซลพรวนดินแล้วก็ยกล่องค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ ยันม่านะคะ วาย เค เอ หกร้อย เอส นะคะนี่ จะเป็นหกแรงนะคะ สามารถถอดโรตารี่เอาไปลากสาลี่ก็ได้ด้วยค่ะ สนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ